สวัสดีทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ พามาแกงส้มค่ะ แกงส้มใต้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงเครื่อง อ่าเครื่องแกงนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะ แล้วก็มีมะนาว เนี่ยค่ะ เราเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยมีปลานิลปลานิลสามตัวนะคะเนี่ยแล้วก็มะเขือเปราะป้าเทาชอบแกงใส่มะเขือเปราะไม่รู้เป็นไง แล้วก็เครื่องแกงใต้นะคะ แกงส้มใต้ อันนี้เป็นมะนาวนะคะ ทุกคน มะนาวนี่ค่ะไม่มีเม็ดเม็ดเลย มะนาวไร้เม็ด ลุงไปได้มาจากสวนคุณป้า คุณป้าที่ บ้านศาลากลางอะค่ะ แกขายของคุณป้าภรรยาผู้ใหญ่บ้านนะคะ แกเอามาให้ นี่ค่ะไม่มีเม็ด อันนี้จะเป็นของป้าเองมาจากบ้านลูกสีเหลืองๆนะคะ อันนี้มาใหม่ๆสดๆไม่มีเม็ดเลยนี่ค่ะดู น้ำเยอะด้วยค่ะ เปลือกบางมากเลย ทุกคน เอามาใส่แกงส้มนี้กลิ่นมันจะหอม เวลาเราบีบมะนาวใส่แกงส้มที่ตอนที่เครื่องแกงเดือดๆนะคะ มันจะมีเครื่องแกงแกงที่เราแกงออกมา มันจะมีกลิ่นของมะนาวอร่อยทุกคน นี่มาเริ่มกันเลย ต้มน้ำให้เดือดนะคะ รอน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงใต้ลงไป จากที่เราผสมเราก็จะใส่ลงไป แล้วก็รอให้เดือดนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาปลา ปลานิลลงไปนะคะ ทุกคน รอให้เดือดก่อน เดือดดีๆก่อนนะคะ เอาปลาลงไป ลงไปแล้วไม่คนนะคะ อันนี้คือความชำนาญของป้าคือแกงส้มใต้ <laughs> ลุงเหิมก็จะทำส้มตำ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยทำแล้วส้มตำไม่ค่อยว่างกันค่ะ เนี่ยค่ะ เอาปลาลงไป ใส่ปลาแล้ว ใส่ปลาแล้วรอรอนะรอน้ำแกงเดือดนะคะ ทุกคนทีนี้ รอน้ำแกงเดือด เริ่มดุกดิกดุกดิกแล้วน้ำแกงเริ่มดุกดิกแล้ว เดือดเดือดแบบพลุ่งพลุ่งเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วก็ พอปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ผักลงไปสุดท้ายเพื่อนเลยเนาะ อันนี้คือ อะกับข้าวถนัดของป้านะ แกงส้ม เพราะลุงลุงเหิมไม่ชอบกินแกงส้ม พวกแกงกะทิอะไรนะแกไม่ชอบกิน นานๆพอกันแกงทีแกงกะทิค่ะ แต่แกงส้มนี้ กินอ่า เหมือนกับลาหม้อไปแล้วก็อ่ะทำคั่วเผ็ดมั่งทำแกงจืดเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับมาแกงส้มอีกประมาณสองสามวันอาทิตย์หนึ่งน่าจะแกงได้สองครั้งอะ นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตักใส่ถ้วยเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ อ่าใส่มะเขือเปราะลงไปบีบมะนาวลงไป ถ้าชิมดูแล้วจะมีรสกลิ่นของมะนาวหอมกลิ่นของมะนาวเปลือกมันด้วยค่ะ หอมหอมค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ อร่อยมากค่ะ